สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง หัวค่ำวันนี้นะครับต้องเรียกว่า เฝ้ารอนะครับในส่วนของที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน อากาศแปรปรวนและก็ฝนตกหนักบริเวณประเทศไทยนะครับ ซึ่งตามคาดการณ์ก็คือวันที่ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ล่าสุดในช่วงหัวค่ำนี้ถือว่าบางพื้นที่มาเร็วกว่ากำหนดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูล ฝนสดในช่วงหัวค่ำค่ำคืนนี้นะครับต่อเนื่องจนกระทั่งถึงเช้าพรุ่งนี้ล่าสุดนะครับพบว่าหลายพื้นที่มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับฝนฟ้าคะนองแล้วก็ที่สำคัญ มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับท่าใหม่จันทบุรีแล้วก็เขาชะเมาระยองชุมแสงระยองหนองใหญ่นะครับบ่อทองเกาะจันนะครับคลองตะเกราโซนนี้ตะวันออกนะครับมีกลุ่มฝนชุดใหญ่เลยเช่นเดียวกับ จังหวัดนครนายกนะครับ จังหวัดนครนายกรอยต่อระหว่างนครนายกกับปราจีนบุรี ส่วนฝั่งนี้นะครับกาญจนบุรีนะครับแถวทองผาภูมิแถวเมืองเท้าบ้านไร่นะครับลานสักอุทัยธานีนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมาก แล้วก็โซนทางด้านเพชรบูรณ์แถวชนแดนโซนนี้นะครับ มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ ทางด้านราชบุรีนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับที่กำลังตกในบางพื้นที่แล้วก็ที่สำคัญโซนทางด้านภาคใต้นะครับ แถวจังหวัดชุมพร เตรียมรับกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในช่วงนี้คาดว่าช่วงหัวค่ำ ค่ำคืนนี้น่าจะเจอหนักนะครับ ชุมพรแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้ ในขณะเดียวกันจังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตกระบี่รวมทั้งระนองนะครับก็มีกลุ่มฝนนะครับจังหวัดตรังพัทลุง แล้วก็ สุไหงโกลกแถวนราธิวาสนะครับยะลานราธิวาสปัตตานีสะเดาสงขลาโซนนี้นะครับ มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากที่กำลังตกในช่วงนี้ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับที่ยังคง มีโอกาสที่จะตกต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับถือว่ามาเร็วกว่ากำหนดที่คาดการไว้ เดี๋ยวเราไปเช็คข้อมูลเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับถ้าดูเรดาร์สมุทรสงครามนะครับจะเห็นกลุ่มฝนเป็นจำนวนมาก ตรงนี้อำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับ อำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีนะครับลานสัก อำเภอบ่อพลอยอำเภอหนองปลือนะครับ แล้วก็ อำเภอมะขามเตี้ยจันทบุรีนะครับมีกลุ่มฝนไซโยกบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ อำเภอสวนผึ้งราชบุรีบางจุดนะครับมีกลุ่มฝนฝั่งนี้จะเป็นปากพลีนครนายก อำเภอเมืองนครนายกอำเภอองครักษ์นครนายก แล้วก็เกาะจันทร์ชลบุรีอำเภอพนัสนิคมชลบุรีอำเภอบ้านบึงชลบุรีอำเภอหนองใหญ่นะครับจังหวัดชลบุรี อำเภอวังจันทร์ระยองอำเภอเขาชะเมาอำเภอแก่งหางแมวอำเภอท่าตะเกียบ อำเภอท่าใหม่จันทบุรีอำเภอมะขามจันทบุรีนี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคกลางและก็ภาคตะวันออกมาเร็วกว่ากำหนดที่คาดการไว้แก่งกระจานเพชรบุรี แล้วก็อำเภอหนองหญ้าปล้องเพชรบุรีบางส่วน ถ้าดูทิศทางการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนกลุ่มนี้เดี๋ยวเรามาดูทิศทางการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน ก็ค่อนข้างจะ เคลื่อนตัว สุ่มนะครับทิศทางไม่แน่นอน ทางด้านภาคตะวันออกนี้เคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันออกมาตะวันตก ส่วน ทางด้านตะวันตกนี่จากตะวันตกมาตะวันออก ก็ถือว่ามีความแปรปรวนตามทิศทางลมในช่วงนี้นี่คือโซนทางด้านภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกโดยเน้นโซนทางด้านตะวันตกนะครับ ดูโซนภาคเหนือบ้างภาคเหนือยังไม่มีฝนมีฝนเล็กน้อยอยู่ที่ลี้ลำพูนแล้วก็อำเภอแม่พริกลำปางในช่วงหัวค่ำนี้ ที่เหลือยังไม่เจอกลุ่มฝน โซนอีสานบ้างไปดูโซนอีสานนะครับเรดาร์ขอนแก่นมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์บางส่วนอำเภอวังโป่งเพชรบูรณ์อำเภอชนแดน อำเภอโนนสูงโคราชบางส่วนอำเภอจักราชนครราชสีมาแล้วก็คูเมืองบุรีรัมย์บางจุดมีกลุ่มฝน ก็ไม่ได้เยอะนะครับเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย ทีนี้ไปดูโซนทางด้านภาคใต้บ้างนะครับภาคใต้ จังหวัดชุมพร นี่นะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนที่อยู่ในอ่าวไทยที่กำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามาในช่วงรอบค่ำดึกๆนิดนึงนะครับน่าจะมีกลุ่มฝนเข้ามาเยอะแต่ตอนนี้อำเภอเมืองชุมพรมีฝนอำเภอสวี อำเภอกระบุรีระนองบางส่วนมีฝนอำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีอำเภอวิภาวดีสุราษฎร์ธานี ดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนชุดนี้หน่อยนะครับว่า มายังไงนะครับจากตะวันออกมาตะวันตกน่าจะเข้ามา เติมเรื่อยๆในช่วงรอบ ค่ำอาจจะดึกๆนิดนึงน่าจะมีเข้ามาเติมได้เรื่อยๆ ในโซนทางด้านภาคใต้ตอนบนนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูเรดาร์ของสุราษฎร์ธานีก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่สำคัญมีกลุ่มฝนตรงนี้อำเภอท้ายเหมืองพังงาฝนกำลังตกหนัก อำเภอตะกั่วทุ่งพังงาอำเภอถลางภูเก็ต อำเภอเกาะยาวพังงา อำเภออ่าวลึกกระบี่อำเภอเมืองกระบี่อำเภอเขาพนม อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีอำเภอพนมสุราษฎร์ธานี อำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานี อำเภอลานสกานครศรีธรรมราช อำเภอสิชลนครศรีธรรมราช อำเภอรัชดาตรังอำเภอป่าพยอม สวีชุมพรกำลังหนักอำเภอเมืองชุมพรนี่คือเรดาร์ของสุราษฎร์ธานี ถ้าดู การเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นิดนึงนะครับ จากตะวันออกมาตะวันตก น่าจะเข้ามายังฝั่งในช่วงรอบค่ำวันนี้ค่ำคืนนี้น่าจะมีตกต่อเนื่องเรื่อยๆในโซนภาคใต้ถือว่ามาเร็วขึ้นนะครับ มาดูเรดาร์ของภูเก็ตนิดนึงนี่นะครับมีกลุ่มฝนอยู่โซนจังหวัดภูเก็ตค่อนข้างจะหนัก เกือบทั้งจังหวัด ในส่วนของกลุ่มฝนที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ มาดูโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างบ้างเรดาร์ของจังหวัดตรัง จะเห็นมีกลุ่มฝนบางส่วนอยู่ที่ภูเก็ตพังงาแล้วก็กระบี่ เรดาร์สงขลาสทิงพระมีฝนอยู่ที่อำเภอจะแนะนราธิวาส อำเภอสุขิรินอำเภอแว้ง อำเภอสุไหงปาดีอำเภอลือเสาะ อำเภอเมืองกระบี่อำเภออ่าวลึกอำเภอปลายพญา อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานี อำเภอสิชลนครศรีธรรมราชนพิตำนครศรีธรรมราชลานสกาช้างกลางอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชอำเภอป่าพยอมอำเภอศรีบรรพต แล้วก็ที่เหลือก็จะประปรายนายงจังหวัดตรัง นี่คือกลุ่มฝนทางด้านภาคใต้ตอนล่างส่วนใหญ่จะเน้นอยู่แถว นราธิวาสจะแนะ สุขิรินแว้งสุไหงปาดีศรีสาครบันนังสตา ยะหาโซนนี้ที่เป็นกลุ่มฝนที่เหลือก็จะเป็นประปรายแถวนครศรีธรรมราชแล้วก็เมืองกระบี่ รวมทั้งสุราษฎร์ธานี เดี๋ยวดูทิศทางการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนกลุ่มนี้ จากตะวันออกมาตะวันตกภาคใต้จะมาตามทิศทางของลมนะครับเป็นลม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามายังอ่าวไทยและภาคใต้พรุ่งนี้จะมีฝนตกหนักมากขึ้นแต่ค่ำคืนนี้ก็เริ่มมีหลายพื้นที่แล้วที่มีฝน มาดูคาดการณ์ในช่วงค่ำคืนนี้ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มาดูนะครับภาคเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ เน้นจังหวัดต่อไปนี้เชียงใหม่ ลำพูน สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดยอดดอย 7-15 องศา สูงสุด 30-37 องศา พื้นราบ ต่ำสุด 16-25 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ เน้นจังหวัดเลยและชัยภูมิ อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศา สูงสุด 30-35 องศา ภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ เน้นจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา สูงสุด 35-37 องศา ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ เน้นชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ฝนฟ้าคะนองบริเวณนี้มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร สุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง 1-2 เมตร ฝนฟ้าคะนองสูงคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นี่คือภาคใต้ฝั่งตะวันออก นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในช่วงค่ำคืนนี้ โดยเฉพาะดึกๆถึงเช้าต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ เน้นระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของเรดาร์คาดการณ์ฝนในช่วงค่ำคืนนี้ดูเรดาร์จากแอป windy.com นะครับ เป็นโมเดลของ ECMWF ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของกลุ่มฝนช่วงค่ำๆนี้โซนนี้นะครับ อุ้มผางจังหวัดตาก กำแพงเพชร อุทัยธานี ทองผาภูมิ แล้วก็กาญจนบุรี ราชบุรี โซนนี้นะครับบ้านไร่ ลานสัก อุ้มผางฝั่งตะวันตก ช่วงดึกๆยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องได้ช่วงหัวค่ำนะครับ ส่วนทางด้านตะวันออกสระแก้วรอยต่อระหว่างสระแก้วกับนครราชสีมาบุรีรัมย์มีโอกาสเกิดฝนได้ชลบุรีระยองชลบุรีพัทยาระยอง ฝั่งนี้จะเป็นสวนผึ้งราชบุรีแล้วก็ไซโยก ส่วนภาคใต้ ฝั่งนี้นะครับจังหวัดภูเก็ต พังงากระบี่ ระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชบางส่วนชุมพรมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก แล้วก็ตรังพัทลุงสงขลา แล้วก็ยะลานราธิวาสปัตตานี นี่คือในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก ไปดูรอบดึกขึ้นมานิดนึงนะครับดึกๆก็จะเป็นโซนทางด้านฝั่งภาคใต้ที่มีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับ ยังคงเป็นภูเก็ตกระบี่พังงา แล้วก็ทางด้านพัทลุง แล้วก็ยะลารวมทั้งนราธิวาสที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ ในช่วง ค่ำคืนนี้ดึกๆ ตรงนี้โมเดลช่วงประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับโซนนี้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เริ่มที่จะมีฝนเข้ามานะครับมาแล้วในช่วงเช้า ในช่วงเที่ยงคืน ประมาณ25ประมาณเที่ยงคืนนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุง สงขลาปัตตานีนราธิวาสมีโอกาสเกิดฝน ฟ้าคะนองนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เช้าตรู่ช่วงคืนค่ำคืนของวันเสาร์ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์เลยในส่วนของภาคใต้ที่จะเริ่มมีกลุ่มฝนนะครับ มาดูช่วงดึกๆ2 นาฬิกานะครับ สวนผึ้งราชบุรีมีโอกาสเกิดฝนแล้วก็จันทบุรีบางส่วนเริ่มมีฝนเข้ามา ฝั่งนี้จะเป็นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานี มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ จนกระทั่งถึงช่วง พอใกล้เช้านะครับโซนฝั่งนี้กำแพงเพชร จังหวัดตากสุโขทัย พระนครศรีอยุธยา นครปฐมสุพรรณบุรีราชบุรีเพชรบุรีจังหวัดตราด ส่วนภาคใต้ยังคงเป็นนครศรีธรรมราช พัทลุงและก็สงขลาปัตตานีนราธิวาส นี่คือในช่วง ตี 3นะครับตามการคาดการณ์ แล้วก็พอช่วง5 นาฬิกานะครับช่วงเช้าตรู่จันทบุรีระยอง สมุทรปราการบางส่วนพระนครศรีอยุธยา กำแพงแสนสองพี่น้องสุพรรณบุรีอู่ทองบางเลนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นคลองลานกำแพงเพชร พานกระต่าย สุโขทัย ศรีสำโรง สวรรคโลก ทุ่งเสลี่ยม สามเงา ตาก พิษณุโลก ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก สวนผึ้งราชบุรี แล้วก็นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี พัทลุง ปัตตานี นราธิวาส จนกระทั่งถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ เช้าพรุ่งนี้ถึงเช้านี่นะครับ พอสายๆนะครับ จะเป็นโซนทางด้านเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง และก็ลมกระโชกแรง แล้วก็ทางด้านอุตรดิตถ์พิษณุโลก จังหวัดตาก นี่คืออัปเดตข้อมูลในช่วงค่ำวันนี้หลายพื้นที่มีฝนมาเร็วกว่ากำหนดนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกต่อเนื่อง ตรงนี้ถ้าดูในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในช่วงค่ำคืนนี้ เน้นทางด้านโซนภาคใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาสนะครับ ด้านล่างนี้สีเหลืองทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย อาจจะเจอฝนเร็วขึ้นนะครับ 1 ประจวบคีรีขันธ์ 2 ชุมพร 3 สุราษฎร์ธานี 4 นครศรีธรรมราช 5 พัทลุง 6 สงขลา 7 ปัตตานี 8 นราธิวาส ที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงค่ำคืนนี้ ก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ถ้าดูในส่วนของ ภาพถ่ายทางดาวเทียมในช่วงหัวค่ำวันนี้ ก็จะเห็นนี่นะครับมีกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในช่วงนี้จากทางด้าน ฝั่งทะเลจีนใต้เข้ามาอ่าวไทย แล้วก็น่าจะเข้าภาคใต้ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงหัวค่ำวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ